ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าผมเคารพในสถาบันกระเทย แต่ว่าผมไม่เคารพไอ้คนพวกนี้ ใครก็ตามแล้วครับไม่มีสิทธิ์มาทำลายประชาธิปไตยอย่างไรก็ตามพี่น้องที่เคารพครับเราพบกันเกือบเกือบจะหกโมงเย็นต่อไปนี้เป็นข่าวสั้น ไปหวังไอ้พึ่งไอ้ผู้ประกาศข่าวบางช่องบางสำนักไม่ได้แล้วครับไอ้พวกนั้นมันทำลายฝ่ายประชาชนทำลายฝ่ายประชาธิปไตยผมเนี่ยผู้ประกาศข่าวตัวจริงพูดความจริงครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ตำรวจนำนายวิวิทวินเตียวสวัสดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีพ่อค้าของเก่าผู้ต้องหาปาอึใส่บ้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี มาสอบสวนที่ห้องพันตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อโดยมีพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าเข้าร่วมสอบสวนด้วย พลตำรวจตรีอนุชัยกล่าวว่า ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายวิวิทวินสองข้อหาคือ หนึ่ง ข้อหาความผิดมาตรา สามร้อยแปดสิบเก้า กระทำการใดๆให้ของโสโครกเปรอะเปื้อนตัวบุคคลหรือทรัพย์สินและความผิดมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญซึ่งเป็นความผิดละหุโทษทั้งนี้จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนรายงานว่าหลังจากนายอภิสิทธิ์กินขี้เข้าไปแล้วเฮ้ย โทษโทษ อ่านผิดนะไม่มีไม่มีข้อความนี้ไม่มีผมอ่านผิดนะ นั่งรอตาลายครับ ไม่ไม่ไม่มีผมยืนยันนะครับเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ว่าคุณอภิสิทธิ์ยังไม่ได้กินขี้เข้าไปครับผมสาบานได้ ขออภัยครับท่านผู้ฟัง เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสามารถจับกุมนายวิวิทวินที่ได้ที่บ้านย่านลาดพร้าว หลังจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่ เอส ซี Mansion ย่านทองหล่อสามารถจับภาพจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพอพานคอควายรอเรือเก้าสองศูนย์พร้อมเครื่องแต่งกายและหมวกกันน็อกก่อนที่จะติดตามจับกุมตัวคนร้ายพร้อมรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวได้ในที่สุด เบื้องต้น ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพยอมรับว่าทำจริงเนื่องจากโกรธแค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังเคยร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจมาว่าข้างบ้านสูบบุหรี่แล้วควันบุหรี่ไปโดนลูก ถือว่ามีเหตุผล เพราะควันบุหรี่ไปโดนลูกแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ดำเนินการให้จึงไปร้องเรียนกับทางนครบาลหนึ่ง ว่าให้ดำเนินการในเรื่องนี้พร้อมขู่ว่าถ้าหากว่าไม่ดำเนินการจะไปปาอึใส่บ้านนายกรัฐมนตรีแต่เรื่องก็ยังไม่คืบหน้าก็เลยเอาอึไปปาใส่บ้านนายกรัฐมนตรีจริงๆ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เตรียมนำ ดี เอ็น เอ จากการจากกระพุ้งแก้มของนายวิวิทวินเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ สิ่งปฏิกูลหรือขี้ดังกล่าวแล้ว ก่อนหน้านี้ รายงานข่าวแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวชายมีอาการคล้ายมีอาการทางประสาทจากย่านลาดพร้าวกรุงเทพหลังจากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานแล้วพบว่าเป็นผู้ต้องสงสัยปาอุจจาระเข้าไปภายในบ้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดเหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามจะมีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้ที่สน.ทองหล่อต่อมานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลว่ายังไม่ทราบการจับกุมตัวดังกล่าวจบข่าว พี่น้องที่เคารพครับ ผมเนี่ยสังหรณ์ใจ เลยติดตามความคืบหน้าของคดีนี้มาโดยตลอด ไปพูดเวทีชุมนุมย่อยทุกเวที ผมพยายามจะพูดถึงคดีนี้เพราะผมดูแล้วคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน สะเทือนขวัญประชาชน แล้วเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลให้ความตื่นตัวสนใจเป็นพิเศษถึงขนาดแต่งตั้งนายตำรวจระดับพลตำรวจโทพลตำรวจเอกเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาตัวเจ้าของขี้โดยเร่งด่วน รายงานข่าวเบื้องต้น มีการพาดพิงว่าน่าจะเป็นผลงานของคนในเครือข่ายคนเสื้อแดง โฆษกประจำตัวนายกรัฐมนตรี ถึงกับยื่นปากออกมาพูดโดยไม่ห่วงว่าหมาเน่าที่อยู่ข้างในจะร่วงหล่นลงมา บอกว่า เรื่องนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร มีการจ้างวานเป็นเงินถึงมูลค่าสามล้านบาทให้กระทำการคดีอุกอาจดังกล่าว ผมติดตามคดีนี้โดยใกล้ชิดครับ พูดไม่วางตาเลยในทุกๆเวทีเพราะอยากรู้ว่าที่แท้เป็นยังไงเพราะเรื่องนี้เป็นคดีที่ละเอียดอ่อนและมีผลกับความมั่นคง ล่าสุดวันนี้ชัดเจนแล้วพี่น้องครับชัดยิ่งกว่าชัดครับ มีการไปจับกุมตัวนายวิวิทวิน ผมเห็นจากรายงานข่าวก็โทรไปสอบถามพรรคพวกที่เป็นนักข่าวที่ไปฟังการแถลงข่าวถามจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายเขาสรุปตรงกันว่าคุณวิวิทวินคนนี้ยอมรับสารภาพและจากการสำรวจตรวจสอบทั้งจากเจ้าตัวและคุยกับลูกๆแล้วยอมรับว่าเป็นคนมีอาการทางประสาทครับ เจ้าหน้าที่พยายามจะสืบสวนอย่างละเอียดแล้วไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับคนเสื้อสีอะไรเลยครับ ไม่เกี่ยวกับเสื้อแดงไม่เกี่ยวกับเสื้อเหลืองไม่เกี่ยวกับเสื้อใดๆเลยเพราะหลายวันที่อยู่บ้านเสื้อก็ไม่ใส่ครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองขณะนี้ มันร้ายแรงจนขนาดไว้วางใจใครไม่ได้แล้วครับพี่น้องที่เคารพ ผมคิดว่าสถานการณ์การเมืองเวลานี้เนี่ย อนาคตบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยท่าทางจะไปได้อีกไม่ยาวแล้วครับ เพราะว่าเท่าที่ผมศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยเรามีนายกมาแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คนไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่คนสติไม่ดีปาขี้ใส่บ้าน พี่น้องที่เคารพครับ แล้วอย่าไปทำอะไรเขานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณวิวิทวินคนนี้ คุณต้องฟังสิครับว่าพฤติกรรมมันต้องมีสาเหตุ คุณวิวิทวินพยายามจะชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ว่าบ้านอยู่แถวลาดพร้าวแล้วเพื่อนบ้านสูบบุหรี่แล้วควันบุหรี่ไปโดนลูกตัวเองห้ามหลายหนแล้วเพื่อนบ้านก็มาหยุดโมไปแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจตำรวจก็เฉยโมโหตำรวจก็เลยไปขว้างขี้ใส่บ้านนายกใครๆก็ต้องทำแบบนี้ คือประชาชน เมื่อลูกต้องเจอควันบุหรี่จะทำอะไรได้นอกจากไม่ขว้างขี้ใส่บ้านนายกมันทำอย่างอื่นไม่ได้ พี่น้องที่เคารพครับแต่เรื่องนี้ยังไงผมก็ไม่ยอมนะผมต้องตามเอาความจริงมาต่อว่า ดี เอ็น เอ ตรวจสอบเสร็จหรือยัง ขว้างไปถึงสี่ถุงไม่ธรรมดานะครับ ต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ โดยละเอียด เพราะขณะนี้คุณอภิสิทธิ์ได้ถูกจัดวาง เป็นบุคคลในระดับเดียวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไปแล้วเดิมนี่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นแค่ลูกจ๊อกครับเป็นแค่เบี้ยกระดานเบี้ยตัวหนึ่งบนกระดานการเมืองของพลเอกเปรมแต่หลังจากเกิดเหตุที่คุณวิวิทวินลงมือเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ได้ถูกยกไปเทียบเคียงกับพลเอกเปรมเพราะพลเอกเปรมอยู่บ้านสี่เสาแต่คุณอภิสิทธิ์อยู่บ้านสี่ถุงครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับ แล้วพี่น้องที่เคารพครับ พรุ่งนี้ผมจะรอดูหนังสือพิมพ์ ผมจะรอดูหน้าอภิสิทธิ์ผมจะรอดูหน้าสุเทพ หน้าเทพไทยผมไม่อยากดูและรำคาญแต่ผมอยากจะดูหน้าสารพัดโฆษกสารพัดคนในรัฐบาลว่าจะแถลงข่าวเรื่องนี้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นนิดหน่อยเอะอะก็แดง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 เขาขว้างขี้เข้าไปก็บอกว่าแดงแดงแดงผมบอกตั้งแต่วันแรกว่าเหลืองชัดๆไม่ใช่แดง